คอมเมนต์ต่างชาติ ทำไมรถไฟไทยไม่ทำเป็นรถไฟฟ้าเหมือนที่ญี่ปุ่น มีข้อจำกัดอะไรหรือไม่ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะฮะ แค่สงสัยเฉยๆนะครับ ว่าทำไมรถไฟไทยเนี่ยไม่ทำเป็นรถไฟปรับอากาศ และไฟฟ้าหมดเหมือนที่ญี่ปุ่นไปเลยอะครับ มีข้อจำกัดอะไรหรือเปล่าที่ยังใช้รถไฟที่หน้าต่างเปิดและมีพัดลมอยู่ ขณะที่อินโดเนี่ยและเวียดนามยังใช้รถไฟแบบมีแอร์เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย ประเทศไทยน่าจะเอาอย่างอินโดนีเซีย และเวียดนามมั่งที่ปฏิรูปและปรับปรุงรถไฟใช้มาเปลี่ยนแบบใช้แบบปรับอากาศ เป็นระบบไฟฟ้าหมด หวังว่าในอนาคตประเทศไทยจะไม่มีรถไฟแบบมีพัดลมและที่ไม่มีหน้าต่างเปิดนะครับ เพื่อทำให้ภาพลักษณ์ของการขนส่งมวลชนของประเทศเนี่ยให้ดูดีขึ้น และพัฒนาด้านเศรษฐกิจประเทศไทย และคุณภาพมีชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้น เหมือนประเทศชั้นนำในเอเชีย เช่นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน สิงคโปร์ และมาเลเซีย ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นมาละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะได้ตอบกลับว่า สมัยนี้มันไม่ควรมีรถไม่ปรับอากาศแล้ว ทั้งรถไฟรถประจำทาง เลิกแบ่งแยกได้แล้ว คนจนนั่งรถไม่ปรับอากาศ ก็ทำให้ทุกคนสามารถนั่งรถปรับอากาศเหมือนกัน ในราคารถไม่ปรับอากาศแค่นั้น บริการสาธารณะมันขาดทุนได้ ถ้าทำให้ไม่ขาดทุนได้ก็ดีไป แต่ถ้าทำไม่ได้ก็คิดซะว่าจ่ายเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนในประเทศนะฮะ ความเป็นต่อไปแล้วกันนะครับ คุณว่าคนเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยคือคนกลุ่มไหน ทุกวันนี้มันก็มีตู้แอร์นะทำไมคนนั่งตู้ธรรมดาเขาไม่ไปนั่งตู้แอร์กันล่ะ คุณว่าเพราะอะไร มันไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมจะจ่ายในราคาที่สูงขึ้น เคยเห็นข่าวท้วงเรื่องยกเลิกรถเมล์ร้อนไหม เพราะอะไรทำไมเขาถึงท้วงกัน มันไม่ใช่ว่าทุกคนพร้อมจะจ่ายในราคาที่สูงขึ้นไง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีตัวเลือกให้ผู้ใช้บริการด้วยนะฮะ ปรับระดับสูงขึ้นค่าใช้ก็มากขึ้น แล้วคนกลุ่มที่เขารายได้น้อยจะทำยังไงล่ะนะฮะ ความเป็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ควรเป็นแอร์หมดแล้ว และควรคิดราคาถูกด้วย ไม่ใช่จะอ้างว่าแอร์แล้วจะแพงขึ้น คุณเป็นขนส่งมวลชนนะ มันต้องทำให้มีคุณภาพแล้วก็ราคาถูกด้วย ใครทำไม่ได้บริหารไม่ได้ทำแล้วเจ๊งก็ไล่มันออกไปนะฮะ ความเป็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ของดีไม่มีถูกมีแอร์ราคาย่อมขึ้น คงไม่ต้องอธิบายว่าต้นทุนมันขึ้นยังไงถ้าติดแอร์กรณีกลุ่มคนที่บอกว่าขนส่งมวลชนต้องราคาถูกช่วยเหลือคนยากจน สุดท้ายมันก็ต้องมีคนจ่ายเงินให้กับต้นทุนที่มากขึ้น ถ้ากลุ่มคนยากจนไม่ยอมจ่ายเองจะให้รัฐจ่ายช่วย รัฐก็ต้องรีดภาษีให้มากขึ้น ตรงไปตรงมา คำถามต่อไป กรณีที่จะอุดหนุนขนส่งมวลชนให้ติดแอร์ก็ราคาถูกจริงๆ คือใครจะเป็นคนจ่ายภาษีเพิ่มล่ะ ส่วนตัวผมเห็นด้วยนะกับการยกเลิกรถไฟแบบไม่ติดแอร์เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันร้อนเกินไปแล้ว ไม่ปลอดภัยที่จะโดยสารโดยที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศอีกต่อไปแล้ว โดยเฉพาะในฤดูร้อนเนี่ย แต่ผมก็ไม่เห็นด้วยกับการอุดหนุนให้คนจนขึ้นรถไฟราคาถูก ควรให้การช่วยเหลือคนจนผ่านการพัฒนาศักยภาพ ให้เขาหางานที่รายได้สูงขึ้นได้มากกว่า หากรัฐคอยช่วยให้คนรายได้ต่ำไม่มีรายได้ ให้มีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องพัฒนา คนเหล่านี้ก็ต้องรับการช่วยเหลือไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบสิ้น ที่รัฐควรทำคือผลักดันให้คนรายได้ต่ำรายได้สูงขึ้น ซึ่งการอุดหนุนเนี่ยเป็นการกระทำที่จะชะลอแรงขับแรงกดดัน ให้คนกลุ่มนี้พัฒนาตัวเองนะฮะ อีกด้านความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ถึงจะไม่มีปัญหาเรื่องราคา แต่ผมก็ยังอยากให้เหลือตู้ไม่มีแอร์ไว้สักหน่อย เพราะบางคนขนของมีกลิ่นแรง บางคนขึ้นรถกับหมาแมว ปกติเราจะไม่ให้สัตว์เลี้ยงเข้าตู้แอร์ บางคนเมารถแอร์ คนพวกนี้จะได้มีทางออกบ้าง เหลือไว้สัก 10% 20% ก็ยังดี มองอีกฝั่งผมเองก็เห็นด้วยนะ ที่เราจะมีรถไฟฟ้าติดแอร์วิ่งทั่วประเทศ และอยากให้เราใช้รถไฟเป็นระบบขนส่งหลักเหมือนกัน แต่ด้วยความที่เราไม่ได้วางผังโดยใช้รถไฟเป็นหลักมาหลายสิบปี จะพัฒนาเต็มที่ตอนนี้มันก็ยากไปหน่อย ต้องให้เวลาเขาแหละนะฮะ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ก็ประเทศเนี่ยทางนักการเมืองและทหารต่างส่งเสริมนายทุนขายรถยนต์กันนายทุนขายน้ำมันนายทุนขายไฟฟ้ากันเข้าไป แล้วจะให้พัฒนาระบบขนส่งทางรางได้อย่างไรล่ะครับ เอาง่ายๆนะ แค่ขยายสร้างทางรถไฟสายใหม่ไปยังจังหวัดที่ยังไม่มีรถไฟ ยังไม่เห็นที่จะสร้างอะไรเลย เอาแค่สายรถไฟเด่นชัยไปเชียงราย ผ่านมา 60 ปีแล้วถึงได้สร้างพระเจ้า ทางรถไฟสร้างสมัยรัชกาลที่ 5 อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น นี่ยังดีหน่อยนะที่ช่วงหลังๆเนี่ยเพิ่งคิดได้ขยายไปสร้างรางคู่ ไม่งั้นก็คงอยู่แบบเดิมไปอีกนานนะฮะ ไปต่อกันในความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม รับได้กับราคาไหมล่ะครับ ควรยกเลิกไหมนะฮะ คุณควรไปถามคนที่เขานั่งตู้พัดลมครับ ว่าทำไมเลือกตู้พัดลม ทั้งที่มีตู้แอร์ให้เลือก แทบจะร้อยทั้งร้อย ก็ต้องตอบว่าประหยัดค่าโดยสารนั่นแหละครับนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความเห็นกันอะไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ สามารถบอกคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ